กราบนมัสการพ่อท่าน พันเต ครับผมท่านจนแจ้งครับเรื่องราวของ การเป็นอยู่ของคนเรานี่มันไม่ได้สนุกนะโยมนะ เรื่องราวของโลก เรื่องการทำมาหากินไม่ได้ง่ายนัก อาตมาก็อาจจะ เป็นชาวติดตามพ่อมานาน ครองเรือนอยู่เนี่ย27 ปีนะโยม พยายามวนไปวนมาเดินไปเดินมาตั้งใจจะบวชเนี่ยเจอแต่วันแรกแล้วก็ตั้งใจเลยจะบวช แต่ตอนนั้นน่ะเราก็มีทุกอย่างครบนะ อายุเพิ่ง26 27อย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็พยายามฝืนใจทำใจมาถือศีลห้ามาเรื่อยๆลดละมาเรื่อยๆตั้งใจ35จะมาบวชนะโยม โยมรู้ไหมมันเป็นยังไง เจออายุ27เนี่ย35นี่มัน7 ปีนะโยม มันน่าจะพอได้ใช่ไหมโยมรู้ไหมประสาทมันจะเสียเลยอ่ะ กิเลสในตัวเรามันดัน แล้วเราก็ทำงานครองเรือนไปเรื่อยจน เรารู้แล้วไม่ได้แหละ เพราะเราก็ทำอาชีพอย่างที่เราทำอยู่ อาตมาเป็นคนชาวไร่ชาวสวนมาอยู่กรุงเทพก็เป็นช่างทำทองตอนนั้นมีคนงาน 20-30 คนแล้วนะ แล้วก็คลายใหม่อีกรอบหนึ่ง อายุ45แล้วกัน27มา35นี่7 ปีใช่ไหมโยม แล้วคลายอีกรอบหนึ่งเนี่ยอีก10 ปี มันควรจะได้แล้วใช่ไหมโยม17 ปีเนี่ย คนงานในบ้านมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อย ในบ้านมี30กว่าคน40คนนะ ที่ห้างโรบินสันห้างแก้วฟ้าห้างมะลิขินอาตมาขายทุกแห่งแหละ ขายเครื่องประดับอ่ะ สุดท้ายอาตมามีคนงาน 70-80 คนนะ พอตั้งใจถึงอายุ45แล้วมันออกจากบ้านได้นะ แต่อาตมาคะเนดูแล้วว่าในเส้นทางนักบวชเราคงอยู่ได้ไม่นาน ก็คลายอีกรอบหนึ่ง คลายอีกรอบหนึ่งอายุ52ค่อยมานะ อีก8 ปีคงทัน เพราะในชาวโศกเนี่ย60 ปีก็ไม่ให้บวช เราก็รู้อยู่ลึกๆ โยมลองดูสิ ตั้งแต่เจออายุ27อ่ะ กว่าจะหลุดออกจากบ้านมาได้เนี่ย อายุ54นะไม่ใช่52นะ จนลูกเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยจนเขาอยู่ได้พอสบาย พอได้อาศัย อาตมาค่อนข้างฐานะดีนะ ก่อนจะมาเนี่ย อาตมาขายเพชรนะอาชีพสุดท้าย อาชีพขายเพชรขายพลอย แล้วก็มีคนงานเยอะ พอฟองสบู่แตกกิจการในบ้านก็เริ่มค่อยเสียสูญลงไปเรื่อยๆ ออกจากบ้านนี่คนงานในบ้านยังเหลือ35คนนะ จาก70กว่าคนน่ะ ฟองสบู่แตกเขาก็ไปทำส่วนตัวบ้างออกไปอยู่บ้านบ้างก่อนตอนออกจากบ้านเมื่อ18 ปีที่แล้วเนี่ยคนในงานในบ้านยังเหลืออีก35คน มาถึงตอนนี้อาตมาทิ้งบ้านมาเนี่ย18 ปีแล้ว ใส่เครื่องแบบมาเนี่ย13 พรรษาและเณร2 พรรษา คนงานในบ้านเหลือ9คนตอนเนี้ย เพิ่งไปเยี่ยมเขามาไม่นานนี้ตอนโควิดนี่ไม่ไปเยี่ยมตั้งเกือบปีก็ 8-9 เดือนปีไม่ได้ไปเยี่ยมเขาสุดท้ายแล้วพอโควิดมานี่เขา ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็จบแต่เป็นเรื่องเขาไม่เกี่ยวกับอาตมาแล้วนะเพราะอาตมาไม่ยุ่งกับที่บ้านมาใน18 ปีเต็มแล้ว สุดท้ายแล้วโยม ในทางโลกเรานี่มันเหมือนจะสบายนะ จากไม่มีอะไรโยมทำงานจนมีเงินทองไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ยมันเหมือนจะสบาย แต่อาตมารู้แล้วไม่ใช่จริงไงไม่สบายจริงอาตมาค่อยๆลดละมาปล่อยมาอาตมาสมบูรณ์ในชีวิตมานะ ก่อนออกจากบ้านมาอาตมามีโฉนด28 ใบนะ อาตมาไม่ได้ทิ้งแหวนเพชรนะอาตมาทิ้งตู้เพชรเพราะอาตมาอาชีพขายเพชร แล้วก็ออกมาเนี่ย และสุดท้ายโอ้ยเรายิ่งมาฟังพ่อพูดยิ่งพาทำมาแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยสุขสำราญเบิกบานใจอย่างเงี้ยเราก็ฟัง มันจะยังไงอ่ะเราก็รู้ว่ามันดี แต่อาตมาเพิ่งทราบซึ้งเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เองนะ ไอ้คำว่าจุกสุขสำราญเบิกบานใจเนี่ย คติที่พ่อเขียนไว้เนี่ยมันเริ่มเข้าถึงบางส่วน มันเริ่มได้สบายบางส่วนที่ตัวเราเองมันติดยึดน้อยลงมันสบายขึ้นและยิ่งมาตอนหลังเนี่ยตลกใหม่เขาว่าเนี่ย ทองคำแท้ ทองคำแพงแท้แพ้แรงคนจนโลกุตระโอ้โหยิ่งซาบซึ้งหนักไปนะโยม มันจริงๆเลยนะ แล้วใครจะรู้เรื่องกับเราอ่ะ เราจะมีชาวโศกที่เรารู้เรื่อง และที่พ่อพาทำเนี่ยเขาต้องมาตรงนี้นะโยม คนในโลกเขาไม่มีที่ไปหรอก เขาจะต้องมาจุดนี้และยิ่งโควิดเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมโยมทุกอย่างมันถูกบีบรัดหมดเลยนะ เนี่ยเศรษฐกิจต่างๆบีบรัดหมดเลยการจะเป็นอยู่อย่างสบายเนี่ยจะต้องมาทำกินทำอยู่ และถ้าโยมรู้ละเอียดมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันไม่มีที่ไปจริงๆนะโยม แม้แต่โยมมีตังมีเงินมีทองสมบูรณ์ในบ้านเนี่ยจะซื้อกินเนี่ยและผักปลอดผักที่เขาขายข้างอยู่ข้างนอกมีสารพิษเต็มไหมหรอโยม ข้าวทุกเม็ดผักทุกต้นที่ว่าสมบูรณ์อ่ะมันมียาฉีดทุกต้นทุกเม็ดนะ ถ้านิยมจะปลอดภัยในโยมจะต้องทำแบบพ่อท่านสอนแบบในหลวงสอนเนี่ย ฉะนั้นในเมื่อเรามาอยู่กันแบบนี้แล้วเนี่ย เราโชคดีเยอะแล้วเนี่ย เส้นทางเนี้ย ที่พ่อพาทำเนี่ยมันสูงสุดของคนที่จะมาอยู่นะ คนธรรมดาเขาไม่อยู่กับเราไม่ได้นะโยม ที่โยมอยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่กับเราไม่ได้ ถามว่าดีไหมดี สูงสุดไหมดีสุด แต่เราแต่งตัวกันยังไงอะอยู่ยังไงกินอยู่ยังไงอะไม่ได้สบายนะ อาตมารู้อาตมาออกจากบ้านมาเนี่ย อาตมาไม่ได้สบายที่คิดหรอก แต่อาตมาพอใจจะทำที่ได้สบายคือใจมันคลายจากการติดยึด จากการถือสา วางลงมาได้บ้างบางส่วน สุดท้ายแล้วที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดาเขาจะทำนะโยม คนที่ก้าวขึ้นเป็นพระอริยะจะมาทำกันไม่แต่โยมเองที่ใส่เครื่องที่เป็น ชาวบ้านธรรมดาเดินเดินอยู่เนี่ยแต่คนในโลกโลกีเขาไม่รู้จักเราเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แหละ เขาเริ่มเข้าใจแบบ พื้นๆไม่เข้าใจลึกซึ้งมากหรอกแต่เราอะชาวโศกเนี่ยเราจะต้องเป็นหลักเป็นแกนเป็นแกนให้กับตัวเราเองนะและก็กลุ่มด้วยนะ สุดท้ายแล้วโอ้โหงานพ่อท่านนี่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะอาจจะมาอยู่เวลานี้นะนึกในใจก่อนนอนหรือตื่นนอนนึกถึงก็โอ้ภาคภูมิใจนะ เราออกมาได้ขนาดนี้ เนี่ยที่เราไม่หลงเหมือนชาวบ้านเขาหลงกันเนี่ย เขาไม่หลงครอบครัว เขาไม่หลงบุตรหลานไม่หลงข้าวของเงินทองเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายเลยอาตมามีครอบครัวมีบุตร2 คน มีหลาน3 คนน่ารัก และสุดท้ายเขาก็อยู่ของเขาเขาก็สบายแบบโลกีของเขา เขาก็เจริญรุ่งเรืองแบบของเขา แบบชาวโลกเขาเป็น สุดท้ายของชีวิตเราเลือกเองไม่ได้สักเรื่องนะ ครองเรือนเนี่ยเหมือนจะเลือกได้แต่เลือกไม่ได้หรอก แต่เราจะเลือกทำได้ เราเลือกเองอะในโลกอะเราเหมือนจะได้แต่ไม่ได้แต่เราเนี่ยเหมือนจะได้อยู่แต่พอไปถึงลูกถึงหลานเราไม่ได้สุดท้ายเราต้องเลือกเองแล้วเราต้องทำด้วยตัวเราเองศาสนาพุทธนี่มันสุดยอดเราต้องทำเอง สูงสุดคือต้องถือศีลห้า อบายมุข6 ข้อเราไม่ทำใช่ไหม พอเราได้แล้วเนี่ย คนในโลกเขาทำไม่ได้แต่เราทำได้ไง ตำราเขาบอกอบายมุข6 ข้อ เหล้าบุหรี่การพนันเที่ยวกลางคืนคบมิชั่วถ้าพูดมาแบบนี้มันจะหลับมันจะเมาจะไม่อยากฟังนะ ถ้าพูดเรื่อง การกินการอยู่การหาเงินหาทองไปสบายมันน่าฟัง แต่ทุกคนก็อยากไปตรงนั้นใช่ไหมแต่เราชาวโศกเราไม่เป็นแหละ เราไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเราจะมาโลกุตระความพ้นทุกข์ศาสนาพุทธสอนเรื่องการพ้นทุกข์นะโยม พ้นทุกข์คือพ้นตรงไหนพ้นที่ใจเรา ที่เราละหน่ายคลายจากที่เราติดยึดได้ โยมติดอะไรอยู่บ้าง ติดอะไรอยู่บ้าง ติดลูกติดหลานเท่าไหร่ ติดบ้านเท่าไหร่ ติดเงินติดทองเท่าไหร่ ติดเครือบ้านเครือญาติเท่าไหร่ ติดถิ่นที่อยู่เท่าไหร่ ถ้าโยมละหน่ายคลายลงมาจากสิ่งนั้นได้โยมจะค่อยเบาขึ้น มันไม่มีทางอื่นนะโยม พูดเหมือนง่ายนะ คิดเอาง่ายนะ แต่ทำจริงๆอย่างที่อาตมาพูดเมื่อกี้อ่ะ27 ปีฝึกปลือมาเนี่ย พยายามไม่กินเนื้อสัตว์กินข้าวมื้อเดียวลงมากิน2 มื้อ27 ปีครองเรือนอยู่เนี่ย ออกจากบ้านมาเนี่ยโยมรู้ไหมตอนออกจากบ้านสภาพอาตมาจำได้ จะตัดสินใจทิ้งบ้านช่องมาเนี่ยบ้านอาตมาติดแอร์7 ตัวนะ โยมคิดดูบ้านยังไงติดแอร์7 ตัว บ้านอาตมาอยู่กลางใจสุริวงศ์นะ ไปรษณีย์กลางสุริวงศ์บางรักอะบ้านอาตมาอยู่ตรงนั้น มีบ้านมีบริเวณล้อมรอบ มีต้นไม้ครึ้มอยู่ในบ้าน มีที่150 ตารางวาไม่เยอะนะ แต่มหาศาลนะโยมสุริวงศ์ใครมีที่153 ตารางวาในกลางใจสุริวงศ์อ่ะ บางรักอ่ะ153 ตารางวาเขาอยู่ตึกแถวก็ยังมากกว่า13 ตารางวา15 ตารางวาไม่เกินหรอกตึก4 เมตรลึก13 เมตร15 เมตรก็ประมาณ12 ตารางวา15 ตารางวาไม่เกิน แต่ตารางวาอยู่ตรงนั้นน่ะ ตอนทิ้งออกจากบ้านจะพูดสภาพไปโยมฟังนะ จะพูดโยมฟังว่าออกมาเนี่ยใจตัวมันชาชา อีกใจนึงก็ปิติได้หล่อเลี้ยงเราจะออกบ้านแล้วนะ อีกข้างนึงก็ใจตัวชาชาเดินออกมาเนี่ย ถามว่าเสียดายไหม <coughs> เสียดายไม่มี ไอ้ที่เราสร้างไว้ตรงนั้นน่ะ เสียดายไม่มี ถามว่ากลัวต้องออกมาไหม อีกกลุ่มหนึ่งก็ดีใจที่ได้มาอีกกลุ่มไอ้เราจะเจออะไรข้างหน้าที่จะมาเนี่ย ไม่คิดยังไงโยมรู้ไม่ออกจากบ้านอ่ะ จนชื่อเดิมชื่อนรินทร์สกุลบำรุงเอ้ย แกเอาจากบ้านไปเนี่ยบ้านช่องเรือนชานไม่มีนะ แกกายข้างถนนไหวไหม ถามตัวเอง บริษัทนรินทร์ตั้งไว้เนี่ยล้มละลายแกทนได้ไหม แล้วตายข้างถนนไหวไหม อาตมาถามตัวเอง ไหวนี่ ไม่เป็นไรนี่ ตายข้างถนนก็ไม่เป็นไรนี่ อาตมาคิดขนาดนั้นเลยนะ คิดว่าต้องตายข้างถนน บริษัทที่สร้างไว้เนี่ยล้มละลาย แต่ตอนเนี้ยที่บ้านมันถึงตรงนั้นแหละ18 ปี แต่อาตมาดูท่าทางไม่ต้องตายข้างถนนนะ อาตมามีพี่น้องที่อบอุ่น มีพี่ที่น่ารักมีพันเตที่น่ารัก มีอาวุโสที่น่ารักมีญาติโยมที่พออาศัย โยมรู้ไหมใจที่จะอบอุ่นเนี่ย โยมต้องละกิเลสลงไปลดความติดยึดลงไปแล้วโยมจะเห็นว่าที่จะอยู่เนี่ยน่าอยู่ โยมลดความถือสาลดความติดยึดลงไปได้เท่าไหร่เนี่ย โยมจะเห็นเนี่ยอาตมาเป็นนักบวชนะพูดในฐานะนักบวชนะอาตมาเห็นพระเตน่ารักเห็นอุปชาน่าเข้าใกล้จังเลย เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนเข้าใกล้มันไม่อยากเข้าใกล้หรอกมันเจ็บเจ็บแสบแสบ แต่ตอนเราลดจิตเราไปได้เนี่ยเห็นพระเตน่ารักจังเลยอ่ะ น่ากราบน่าไหว้จังเลยเห็นอุโสเนี่ยน่าเข้าใกล้จังเห็นญาติโยมเหมือนญาติสนิทกว่าสายเลือด ญาติที่อาตมาไปเยี่ยมที่กรุงเทพที่บ้านที่เกิดมันก็ไปเยี่ยมงั้นแหละโดยสมมุติแต่สนิทสนมด้วยมันไม่เป็นนะโยม มันเห็นพญาจำชาวโศกเนี่ยมันเห็นเหมือนญาติเราเหมือนพี่น้องเราเราเป็นตระกูลอีกตระกูลหนึ่งที่เราไม่กินเนื้อสัตว์ไงใช่ไหม ตระกูลหนึ่งที่เราไม่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหม เราไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บเราไม่ต้องกลับไปกินเนื้อสัตว์เราไม่ต้องไปอร่อยกับเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นอีกตระกูลหนึ่ง ถ้าจะพูดไปมันเราไม่ตระกูลเสือตระกูลงัวตระกูลงูตระกูลเหยี่ยวตระกูล ที่กินเนื้อสัตว์เราตระกูลกินพืชแล้วใช่ไหมเนี่ยใจมันดีตรงนี้ สุดท้ายเราได้อาศัยตรงนี้เป็นของเราจริงๆสุดท้ายแล้วจะพูดกับใครเขารู้เรื่อง ที่อาตมาพูดไปเนี่ยอาตมาไม่ได้หวังคนข้างนอกเขารู้เรื่องนะอาตมาพูดกับโยม อาตมาก็จะชมโยมแหละโชคดี ที่เรามาเป็นลูกศิษย์ท่านโพธิรักษ์ใช่ไหมได้มีหมู่สงฆ์ได้เกาะได้ยึด ได้มีหมู่ญาติธรรมที่เราพอได้อาศัยพึ่งพิงเพื่อจะไปเดินทางต่อให้เราลดละกิเลสไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการ ที่เราเป้าหมายของเราที่เราจะติดอะไรน้อยลงยึดอะไรน้อยลงใจที่คลายจากการถือสาคลายติดยึดเราไม่มีสิทธิ์ไปเกลียดไปชอบใครในโลกนี้นะโยมเรามีสิทธิ์ทำใจเรายังไงให้ใจเราเลยเนี่ยไม่ต้องไปเกลียดใครไปชอบใครในโลกนี้จุดหมายปลายทางของเรา ไม่ต้องไปรักใครก็ได้ไม่ต้องไปเกลียดใครเลยมีประโยชน์ก็ทำไปวันต่อวันคืนต่อคืนอยู่ปัจจุบันไป วันต่อวันคืนต่อคืนและใจเราจะค่อยดี อาตมาเคยพูดบ่อยๆอาตมาพูดภาษาธรรมะไม่ค่อยเป็นนะอาตมาเคยเปรียบเทียบอย่างนี้จิตวิญญาณคนเราเนี่ย จิตวิญญาณคนเราเนี่ยนะโยม มันก็เหมือนเรือ จิตวิญญาณคนเราเหมือนเรือ ถ้าเราเอาความอยากได้ใครมีใส่ไปจิตวิญญาณเราเอาความโมโหโทโสใส่จิตวิญญาณเราเอาความอิจฉาหรือเสียใส่จิตวิญญาณเราลงไปใจเราก็จะหนักเหมือนเรือจะจมน้ำไปเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันเอาความอร่อยเอาความสบายเอาความอยากร่ำอยากรวยอยากสบายแบบโลกีเข้าไปมันจะหนักไปเรื่อยจิตวิญญาณเราอะและใจเราก็จะจมลงไปเรื่อยๆเหมือนเรือจะจมน้ำไปเรื่อยๆทีนี้จะโยมจะทำยังไงฮะเอาเนี่ยพวกความอยากได้ใครมีเอาโมโหโทโส เอาความติดยึดสุขสบายแบบโลกีหยิบออกไปจากใจเราอะพูดง่ายจังเลยนะไม่หยิบออกจากเรือโยมหยิบออกไปราคะโทสะโมหะความอยากได้ใครมีความสุขสบายหยิบเอาจิตวิญญาณเราไปเรื่อยเรื่อยใจเราจะลอยลอยลอยขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเลยใจเราจะเบาขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อเรือลอยขึ้นจากน้ำมาแล้วมันจะอยู่ได้อย่างดีจะทรงตัวด้วยอย่างดีแล้วเราจะพ้นทุกข์ไปได้เรื่อยจากที่เราไม่ติดไม่ยึดอะไรเราติดเรายึดอะไรทุกหมดแหละโยม เราติดเงินติดทองติดเพชรติดพลอยติดลูกติดหลานติดความสุขความสบาย ตัวนั้นตัวพาทุกข์ทั้งนั้นแหละ และใครจะรู้ คนในโลกโลกีเขาว่าจะสบายนะ แต่มันทำให้เราหนักจิตวิญญาณให้เราเหนื่อย ทีนี้เรารู้แบบนี้ พอท่านมาสร้างศาสนามาสร้างหมู่สงฆ์มาสร้างสถานที่ต่างๆของเราให้เราได้อาศัยเนี่ย สันติอโศกบ้างราชธานีบ้างราชสีมาด้วยไผ่สาลีด้วยเชียงใหม่ด้วยภูผาฟ้าน้ำด้วยที่เราสร้างไว้เนี่ยเป็นที่พักเป็นที่เตรียมตัวที่เราจะได้อาศัยเป็นที่เกาะเป็นที่ยึดที่เราได้เดินทาง มาหาความพ้นทุกข์จากจิตวิญญาณของเราเองมันไม่มีอื่นนะโยมมีแต่ตัวเรา กับความถือสาที่เราต้องลดความติดจิตของเราสุดท้ายจะพูดให้ตรงๆคือกิเลสเราที่เราติดนั่นแหละ เราต้องพยายามมาหาตัวเนี้ย เราจะลดตรงนี้ได้โยมไม่มีทางอื่นนะถ้าโยมไม่ถือศีลห้าโยมไม่มีสิทธิ์เลย โยมต้องถือศีลห้าให้บริสุทธิ์นะ ถ้าโยมได้ศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ยกายโยมได้ <coughs> ศีลห้าบริสุทธิ์วาจาโยมต้องได้ด้วย ไม่พูดไปทำนองให้ผิดศีลห้า แล้วถ้ากายได้ วาจาได้มันจะมีสิทธิ์ไปถึงใจข้างในที่เราจะได้ บริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณขึ้นมาจริงๆจากศีลห้าแล้วพอศีลห้าได้เสร็จโยมต้องถือศีลแปดต่ออีกนะ โยมถือศีลแปดได้บริสุทธิ์โยมต้องเลื่อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะทีนี้เรามาอยู่วัดเนี่ย ส่วนกลางก็ต้องมีศีลห้าศีลแปดใช่ไหมจะพออยู่ค่อนข้างสบายแต่ศีลห้าโยมก็หนักหน่อย แต่มันก็จะได้สบายขึ้นมาหน่อยนึงพอได้ศีลแปดโยมจะสบายขึ้นอีกนิดนึง มันจะได้ทิ้งอะไรมาได้อีกหน่อยนึงถ้าได้ศีล10มันต้องมารูปนักบวชแล้วอันนี้มันมากเกินไปแล้วเอาแค่ศีลห้าศีลแปดโยมพยายามอยู่ให้ได้ในกลุ่มของเราและใจเราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีที่เกาะที่ยึดตรงนี้โยมไม่มีสิทธินะ ที่พ่อสอนเนี่ยที่พ่อสอนเราเนี่ย ที่อาตมาประมาณอย่างนี้ <coughs> ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ วัฒนธรรมจารีตประเพณีที่ตามๆกันมาเนี่ยเหมือนอยู่ในโลกีอ่ะในโลกอ่ะ ทีนี้ใครจะไม่รู้จักชาวโศกโยมต้องทะลุโลกีขึ้นมา ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่ยึดขึ้นมาเนี่ยโยมต้องทะลุขึ้นมาทะลุขึ้นมาทะลุขึ้นมาทีนี้โยมจะไม่รู้จักชาวโศก เพราะชาวโศกมาอยู่เหนือโลกตรงนี้ มันไม่ติดประเพณีไม่ติดความยึดมั่นถือมั่นทางโลกีวัฒนธรรมต่างๆมากมายแล้วมันจะได้มาอาศัยตรงนี้โยมต้องทะลุโลกออกมาอย่างนี้เลย ทีนี้โยมจะได้ศีลห้าบริสุทธิ์โยมทะลุโลกมาอย่างเงี้ยเป็นเส้นตรงสุดท้ายแล้วเราจะมาตรงนี้จริงๆ ที่เรียกว่าโลกุตระที่เราพาพ้นทุกข์เนี่ย พ้นทุกข์ก็พ้นที่ไหนที่ใจเราที่เรายึด ที่ใจเราติด อะไรที่พูดอย่างเมื่อกี้ ติดสมบัติใช่ไหมติดเงินติดทองติดลูกติดหลานติดถิ่นที่อยู่ใช่ไหมนั่นน่ะตัวครอบงำเขาไว้ประเพณีต่างๆนั้นไม่ต้องพูดถึงก็ครอบงำอยู่แล้ว และในเมื่อเรามาเรียนรู้ตรงนี้มากขึ้นมันต้องมีที่เกาะที่ยึดไง พ่อสร้างให้เราครบแล้วนะ ราชสีมาอย่างนี้ก็มีที่พึ่งที่พิงแล้วใช่ไหมมีอาหารที่ปลอดสารพิษมีสถานที่มีนักบวชอยู่ครบสมบูรณ์ทุกแห่งที่พ่อสร้างไว้ให้เนี่ยถ้าอาตมาจะมองทีมอาตมาลูกจ้างห้างลูกศิษย์อยู่กับห้างอาตมามองดู ราชสีมาเหมือนห้างนึงนะห้างใหญ่ที่พ่อตั้งไว้ให้เสร็จแล้ว เนี่ยพ่อท่านตั้งไว้ให้เสร็จแล้วมีทุกอย่างครบสมบูรณ์แล้ว ทโยมก็ดูแลรักษาไปแล้วเป็นพนักงานอยู่ในห้างนี้ให้ได้และใครมาโยมก็ต้อนรับเขานะดูแลเขานะที่มาตรงนี้เราเป็นพนักงานของห้างไงแล้วใครมาก็ดูแลเขาคอยต้อนรับเขายิ้มแย้มแจ่มใสกับเขามีอะไรก็หยิบยื่นให้เขามีข้าวที่มีผักปลอดสารพิษมีข้าวหุงสุกร้อนๆให้เขากินปลอดสารพิษร่างกายเขาจะได้แข็งแรงพอร่างกายเขาแข็งแรงปัญญาเขาจะได้ดีปัญญาเขาดีเสร็จเขาจะเป็นเพื่อนกับเราสุดท้ายเขาจะเป็นเพื่อนกับเรานะ ไพศาลีก็แบบนี้สันติก็แบบนี้บลาดก็อย่างนี้แต่เราไม่มีมันมีพอเหมือนบลาดพ่อบลาดพ่อสร้างสไลเดอร์ไว้ให้เขาเล่นด้วย ใช่ไหมใช่ไหม เราไม่มีตรงนั้นเราอยู่ราชสีมาเราก็แค่ดูแลโอ้ยเนี่ยมีผักปลอดสารพิษปลูกไว้งามๆเนี่ยมีข้าวเนี่ยปลอดสารพิษเนี่ยหุงให้เขากินเลยเวลาเขามาต้อนรับเขาเลยพี่น้องเราจะมาใหม่ๆเราก็ต้อนรับเขาตรงนี้ โยมว่าดีไหมอ่ะ ใช่ไหม และโยมต้องทำด้วยนะ ถ้าโยมไม่ทำคนอื่นก็ทำไม่เป็นนะ ที่จะหุงข้าวไปต้อนรับพี่น้องเราให้เพื่อนเรากินเราหวังสิ่งตอบแทนเงินทองไม่เอา เขาทำไม่เป็นนะน้อยชาวโศกอ่ะ เราจะทำเป็นเพราะพ่อเราสอน พ่อสอนตั้งลงบุญตั้งลงช่วยเหลือคนมาตั้งนานแล้ว 20-30 ปีมาแล้วเนี่ยเราได้อาศัยแล้ว เราเป็นคนนักเป็นคนให้อ่ะเป็นคนเสียสละใครเขาไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรหรอก เราทำไปลดกิเลสเราไปทำไปลดความถือสาในใจลงไปทำไปลดความติดยึดในใจเราลงไปใจเราก็จะเบาขึ้นเรื่อยๆใจเราติดยึดน้อยลงไปเรื่อยเราจะพ้นทุกข์ไปเรื่อยๆและสุดท้ายเราได้พ้นทุกข์จริงๆนะ ที่พ่อพาเราทำเนี่ยพาถือศีลห้าเนี่ยมันอาจจะบาดใจหน่อยสำหรับคนข้างนอกแต่ถ้าเรารู้มันดีใช่ไหมเราก็พยายามอย่าให้ผิด มัน มีกายกรรมมีวจีกรรมมีมโนกรรมมันมีศีลมีอธิศีลมีอธิจิตมันมีรายละเอียดลงไปตรงนั้นเราก็พยายามไปถึงให้ถึงข้างในเลยแล้วเราจะได้ความสบายๆของเราที่จิตวิญญาณเรา มันจะไม่สบายแบบโลกีเขานะ เราจะสบายแบบชาวโลกุตระ แล้วเราจะได้จริงๆแล้วสิ่งนี้จะเป็นทรัพย์แท้ให้เราจริงๆ ที่เราจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติได้จริง อาตมาเมื่อก่อนก็ไม่ชัดตอนหลังก็ชัดนะ <coughs> เกิดมาเราเขาติดบุหรี่ทำไมไม่ติดอ่ะ เขาติดเหล้าทำไมไม่ติดอ่ะ เขาติดการพนันทั้งหมดเขาติดกันเราทำไมไม่ติดอ่ะ พอไปเจอพ่อท่านนี่มันถึงดีใจไงโอ้ พื้นฐานเราไม่ติดเหล้าไม่ติดบุหรี่ไม่ติดการพนันมา แต่บุหรี่ก็สูบนะที่พูดของเรียนอยู่มันไม่ใช่รู้มันก็สูบอ่ะ <laughs> ก็สูบสัก 2-3 เดือนเจ็บคอแล้วก็หยุด หยุดเสร็จแล้วก็หายไป 2-3 เดือนแล้วก็สูบใหม่พอมาเจอชาวโศกปุ๊บสลัดก็ทิ้งไปเลยหลุด เนื้อสัตว์หลุดไปเลยหายไปเลยเอาไปมุก6 ข้อละมันก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้ว เนื้อสัตว์ที่หายไปเลยแค่ไม่กินเนื้อสัตว์นี่โยมยากเลยนะ โยมจะถือห้ามศีลห้าบริสุทธิ์โยมต้องเชื่อเนื้อสัตว์นะไม่เป็นต้นเหตุแห่งการฆ่า เนี่ยพ่อสอนอย่างนี้พ่อไม่ได้สอนศีลนะสอนให้เลิกเนื้อสัตว์อาตมาจำได้เลยอ่ะเมื่อ43 ปีก่อนมาเนี่ยชวนเลิกเนื้อสัตว์เลย พอเลิกเนื้อสัตว์ได้เราไปถึงที่จิตข้างในอ่ะ พอโยมเลิกเนื้อสัตว์ได้โยมจะเป็นยังไงรู้ไหมใจอ่ะ ใจมันจะเกิดเมตตา เมตตาเกิดเป็นยังไงโยมรู้ไหม มันจะเริ่มเห็นปลาสวยเห็นนกสวยเห็นไก่สวย อาตมาจำสภาพได้เดี๋ยวจะบทเลยว่าจดเวลานะอาตมาจำสภาพได้พ่อสร้างเผยมาโศกมา10 ปีกว่าแล้วน้ำมาเริ่มใสอาตมาอยู่กรุงเทพอยู่มันร้อนๆไปเนี่ยไปนั่งใกล้ๆริมน้ำอ่ะจะพูดถึงจิตมันเกิดเมตตา ไม่เกิดยังไง ไปนั่งดูเห็นปลาช่อนมันมาตัวเท่าแขนน่ะน้ำมันศอกเดียวมันใสมันก็ว่ายมา เห็นตัวเมียมาตัวมันเทาๆนวลๆไอ้ตัวผู้มันตัวลายๆเห็นสองตัวมาอ้าวมันมีลูกมาด้วย มีลูกเป็นพวงตัวเล็กๆแดงสวยมาในท้องน้ำเฮ้ยปลาสวยนี่ อาตมาตัวเนี่ยจิตเมตตาไม่เกิดอย่างนี้ ไม่เห็นปลาช่อนสวย เห็นมีลูกมาเป็นพวงเลยสวยด้วย แล้วถ้าโยมยังไม่เลิกเนื้อสัตว์โยมเห็นปลาช่อนนึกถึงอะไร ต้มยำใช่ไหม ก่อนหน้าฝนนี่ไข่เป็นฟองน้ำบีบน้ำมะนาวขาวจั๊วแล้วเป็นไงอร่อยใช่ไหม โยมจะเห็นปลาช่อนในน้ำสวยหรอกเมตตามันไม่เกิดจะพูดตรงนี้ ทีนี้เลิกเนื้อสัตว์มา10 กว่าปีจะ20 ปีแล้วมันก็เลยเห็นปลาสวย เมตตามันเกิดที่เห็นปลาช่อนในน้ำสวยเนี่ย ถ้าโยมยังติดเนื้อสัตว์อยู่โยมเห็นปลาช่อนโยมจะถึงต้มยำแล้วต้นฝนเนี่ยไข่เป็นฟองน้ำขาวจั๊วแล้วมันนะใช่ไหมนี่เราไม่ติดแล้วไงเราเห็นเลยปลาสวยนี่ความเมตตาเกิดอย่างนี้แต่ที่เราทำลงไปแล้วเราจะได้จริงๆตรงนี้ โยมจะบอกใครเขาไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่เราได้ไง โยมรู้ไหมได้ความแช่มชื่นในใจได้ความสุขเย็นในใจได้ความพ้นทุกข์ในใจเราแล้วเราได้จริงๆเป็นมรรคผลเราจริงๆและอาตมาก็เลิกมาเนี่ย43 ปียังสมบูรณ์ดีอยู่ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ค่อยมีด้วยซ้ำไป สุดท้ายแล้วทั้งร่างกายก็จะได้ใจก็จะได้ ถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเราไม่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บน้อยลง อีกนิดนึงก็ได้อาตมาก็ฟังมานะฟังมาเยอะ ในกาในปลาในหมูในไก่เนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดอุ่นใช่ไหมถ้าเชื้อโรคไม่มีในไก่ในหมู ไม่เข้ามาในร่างกายคนนะโยมรู้ไหมเชื้อโรคมาดีใจเลยแหละโอ้โหได้บ้านหลังใหญ่แฮะเจริญเติบโตได้ง่ายนี่ใช่ไหมอยู่ในไก่ตัวนิดเดียวเองอยู่ในร่างกายคนนี่มันเจริญเติบโตเลยเชื้อโรคอ่ะ พอเราไม่กินเข้าไปมันก็ไม่เป็นเชื้อโรคมันไม่เป็นโรคเป็นภัยเราจะไม่เจ็บป่วย เราจะสมบูรณ์อย่างนี้ ถ้าลงรายละเอียดไปเนี่ยมันจะไปห่างไปไกล มันจะห่างไปไกลสุดท้ายเราต้องมาถือศีลห้ามาลดละใบมุกตรงนี้ออกมาให้ได้แล้วถือศีลแปดขึ้นมาสูงสุดไม่มีอะไรต้องถือศีลห้าศีลแปดให้ได้แล้วเราจะไปอยู่ผาสุกเราจะพาพ้นทุกข์ได้จริง ทางพ้นทุกข์คือใจเราจะคลายจากการติดยึดลงมาได้จริงจากเราปฏิบัติโยมคิดเอาไม่ได้นะ โยมต้นเดาเอาไม่ได้นะศาสนาพุทธโยมต้องพาตัวมาทำมาฝึกมาปลือ ทำบ่อยๆทำซ้ำทำมันจะเหมือนของเก่าๆที่เราพาทำถือศีลห้าเนี่ยมันจะเหมือนของเดิมของที่มันล้าสมัยแต่มันไม่ล้าสมัยนะมันจะล้ำสมัยและใจเราจะดีใจเราดีอารมณ์เราดีเนี่ยเราไปซื้อหาเอาไม่ได้เราต้องสร้างเองต้องปฏิบัติเอง ศาสนาพุทธมันดูตรงที่สุดยอดที่ว่าเราต้องลงไปทำเองแล้วเราจะได้มรรคผลนั้นจริงจริงๆที่ตัวเราเราคิดเอาไม่ได้ด้นเดาเอาไม่ได้ต้องพาตัวเราไปทำเลยพอพามันจะได้อย่างที่พูดเนี่ยใจเราจะดีอย่างน้อยเราจะพ้นทุกข์ไปวันต่อวันคืนต่อคืนแล้วถ้าใจเราไปพ้นทุกข์อยู่ตรงไหนได้โยมว่ามันดีไหมอ่ะ ใช่ไหมใต้ดวงพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็สบายดีนี่ใช่ไหมกิเลสไม่เกิดเราก็ค่อยรู้ค่อยระวังค่อยรู้ไปยังไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอกลดละไปใช่ไหมหยาบๆก็ทิ้งไปก่อนหยาบๆอย่าไปเอาเขาก่อน ที่มันเหลือละเอียดมาเราก็ไม่ค่อยทำมันจะทำซ้ำๆสัก100 ครั้ง1,000 ครั้งจะไปอะไรไป ใช่ไหมเพื่อให้ใจเราคลายอ่ะใจจะคลายนี่มันก็ไม่ได้คลายง่ายๆนะโยมต้องทำจนปัญญาชัดเจนปัญญาชัดเจนพอปัญญาชัดเจนจะส่งไปถึงใจที่ละหน่ายคลายออกมาได้ ปัญญาโยมต้องชัดก่อน ว่ากินเนื้อสัตว์นี่เป็นบาปเป็นเวรเป็นภัยแล้วโยมก็เลิกเอาไปมุกเที่ยวคืนนี้เป็นเวรเป็นภัยทำให้เราลำบากลำบนเราก็ต้องเลิกสุดท้ายเราจะสมบูรณ์ทั้งสองส่วนนะโยม อาตมามั่นใจเลยว่าถ้าโยมถือศีลห้าสบายทั้งสองส่วนเลยฐานะทางบ้านก็จะดี จิตวิญญาณก็จะดีจะเจริญสุดท้ายไม่มีอื่นโยมต้องมาตรงนี้แหละต้องมาพาทำถือศีลห้าถือศีลแปดเราจะได้ความพ้นทุกข์จากจิตวิญญาณจริงๆไม่มีอื่นมันจะเรื่องที่ไม่น่าฟังมันเรื่องบาดจิตวิญญาณเนี่ยมันจะหนักๆอ่ะแต่มันต้องทำสุดท้ายเราก็จะได้อาศัยเราจะได้ความพ้นทุกข์จริงๆแต่ที่พ่อเราพาทำที่หมู่สงฆ์พาทำที่สร้างขึ้นมาแล้วตรงนี้ แล้วเราถ้าเราใจดีๆอารมณ์ดีๆใครมาก็ เห็นเพื่อนเป็นเพื่อนทุกคนในโลกที่เข้ามาตรงนี้มันดีไหมอ่ะ ใช่ไหมเห็นทุกคนเป็นเพื่อนกับเราเลยเป็นเพื่อนเราดีๆเป็นความรู้สึกดีๆโยมว่าดีไหมอ่ะ มันดีนะแต่มาว่าใช่ไหม ใช่ไหมถ้าเราไม่ไปโกรธไปเกลียดใครมันดีแต่เราต้องมีจิตให้ตรงนี้ศาสนาผู้สูงสุดคือการให้การเสียสละนะโยม แต่เราก็ให้อย่างผู้รู้รับอย่างผู้รู้ ไม่จำเป็นเราก็อย่าไปเอาเข้ามาเอาที่สิ่งที่จำเป็นเอาเข้ามาแล้วเราก็มาดูแลแล้วก็เตือนใจให้คนอื่นเขาต่อไปก็ได้ถ้าเรามีเยอะถ้ามันมีเยอะถ้าไม่มีเยอะเราก็ดูแลตัวเราไปแล้วก็สร้างเองต้องสร้างให้เยอะๆปลูกมะกอก็ได้ปลูกผักก็ได้เยอะๆแล้วแจกเขาไว้กิน ใช่ไหมอาตมาไปเดินดูโอ้โหมันสมบูรณ์จังเลยอะราชสีมาไปเดินดูเบญจตามมันเตก็เดินดูไปเห็นต้นมะกอเห็นต้นไม้มันมีลูกสมบูรณ์โอ้ยมันสมบูรณ์จังเลย แต่คนอื่นเขาไม่เห็นไม่เป็นไรเราเห็นแล้วก็พอแล้วนี่ มันหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ยโยม ใช่ไหม 9:30หมดไปตั้งนานแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็เราใจเราพ้นทุกข์อารมณ์เราดี อยู่ตรงไหนเป็นอยู่ผาสุขก็พอแล้วนี่อ่ะเอวังนะโยมนะสาธุนะ